สวัสดีค่ะ นี่คือ Elena Chambers นะคะ และนี่คือซีรีส์ การเดินทางของลุงแถวบ้านนะคะ ตอนที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะคะไปดูที่หน้าปกเอาเองนะ เขียนไว้อยู่ว่าตอนที่เท่าไหร่นะคะ เอาล่ะสำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ออกมาแล้ว
The following contest is scheduled for one fall, introducing first from Miami, Florida, weighing at 260 pounds, The Rock.
The Rock นะฮะจากไมอามี่ฟลอริดานะตำนาน นักมวยปล้ำจากสมาคม World Wrestling Entertainment หรือ WWE ปัจจุบันเป็นนักแสดงนะอยู่ที่ฮอลลีวูด วันนี้จะมา สู้กับลุงที่อยู่กับเรามาอย่างยาวนานนะ อย่างที่เราทราบกันดีนะ8 ปีจะ9 ปี นี่ล่าสุดยุบสภาแล้วนะ ถามว่าพี่เขายุบสภาแล้วทำไมพี่ยังทำอยู่ อ๋อ ก็ยังเป็นรักษาการอยู่ก็ต้องต่อเนอะจนกว่าเขาจะไปจริงๆนะฮะ <laughs> เมื่อครั้งก่อนสู้กับจอห์นซีนาไปนะ ก็อย่างที่ได้รู้กัน แล้วก็สู้กับ Triple H นะ ลองให้เขาโชว์ตัวหน่อยนะคนนี้นะเขาจะ ธรรมดาอย่างคนอื่นไม่ได้นะ นี่ต้องยักคิ้วข้างเดียวเป็นสัญลักษณ์ของเขานะ จุดขาย เอาล่ะเจ้าของซีรีส์ของเรานะฮะออกมาแล้วค่ะ เพลงโจ๊ะมาก <laughs>
And his opponent from Bangkok, Thailand, Prayuth Chan Ocha.
ลุงแถวบ้านนะ จากกรุงเทพประเทศไทยนะ ใครเข้ามานะฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของ Elena Chambers นะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็สามารถสนับสนุน ด้วยการ ช่วยค่าอาหารแมวนะแมวที่น่ารัก2ตัวของเราที่บ้าน มาทางช่องทางใต้ description ของคลิปวิดีโอนี้นะ แล้วแต่จะกรุณา เอาละค่ะ แมตช์หยุดโลกกำลังจะเริ่มนะหรือเปล่าวะ <laughs> อ่ะเริ่มนะกำหนด1ยก20นาที ตบก่อนเลย The Rock ตบแล้วบล็อกได้เว้ยมาผลักออกไป อ้าวตบคืนโดยลุง อะไรเราตบมาตบกลับไม่โกงตบอีกเอาบล็อกได้ต่อยกลับ อ้าวไม่โดนนี่เนี่ยต่อยตบเข้าไป ถุยก่อนแล้วต่อยบล็อกได้โดนอัดเข้าไป ตบอะไรถุยแล้วต่อยต่อยไม่ใช่ตบ นึกว่าจะตบแมวเวียง อัดอีกมุมหนึ่งโอ้ย <laughs> ทรมานทรกรรมแล้วเกินลุงแก่แล้วนะ แกก็น่าจะอยู่ส่วนแก่นะจะ มาเสนอหน้าทำไมมานี่จับ backbreaker คร่อมก่อนแล้วต่อยเข้าไปนี่เนี่ย ต่อยเข้าไปกระทืบซ้ำอีก กระทืบเข้าไปเอ้ามานี่ขออีกว่าเอ้าโดนพลิกกลับนี่เนี่ยนี่ฮะไอ้ร็อกฮะร็อกเหรอเดอะร็อกเหรอ อดีตแชมป์โลกซะด้วย มา จับลากคอจะลากไปไหนฮะลุงฮะไอ้แก ยังไงจับมาโดนเตะสกัดไว้แล้วก็ จับเวียงอัดกระมุม อ่ะทำการ ทรมานนะแขวนคอซะเลยนะ Dragon Sleeper แล้วปล่อยทิ้งลงมา กระทืบเอาหลบได้เว้ย เอากระโดดชกไม่โดนแหมวุดแดก เอาบล็อกแล้วอัดท่อนแขนเข้าไปกระโดด clothesline โดย The Rock ฮะยังไง นี่ต้องมีสมองเว้ย สมองที่ไม่ใช่แค่ 84,000 เซลล์นะ <laughs> มานี่ ฮะอ้าว clothesline clothesline หรือ lariat มุดแล้วก็กระโดด clothesline ลงไปอีก ไงต่อคล่อมแล้วทุบทุบลงไปทุบทุบอีกเอ้ากระทืบซ้ำมือคล่อมแล้วเอ้าพลิกกลับแล้วอัดเข้าไปนี่เนี่ย จับขาแล้วกระทืบไปที่ต้นขากระทืบซ้ำเอ้า จับมาถีบออกไปโดย The Rock อ้าวทำอะไรมาจับขาขึ้นใส่ Sharpshooter นะหรือ Scorpion Deathlock อ้าวเรียบร้อยเลยโอ้ย ทรมานเข้าไปไหวไม่ไหวเอ้าไม่ไหวก็ยอมซะกลับบ้านไป อ้าวไม่ได้นะถีบออกมาโดยลุง จับลากคอโดนศอกนี่เนี่ย ศอกเข้าไป dropkick โดย The Rock โอ้โห The Rock แม่ง dropkick ว่ะ <laughs> ลากมา เอาตรงไหนดี ตรงไหนดี เอาตรงกลางเวทีนะฮะ จะทำอะไรเอาละได้เวลาแล้วนะ แจกสนับศอกก่อนได้เวลาแล้วเอาละ เฮ้ย หนึ่งเด้งเอาเด้งเดียวพออุ้ย ไฟช็อตเลยนะหลบได้อ้าวมานี่ฮะศอกมหาชนนะว่าโถยกระโดดไม่โดนเว้ย อ้าวมา จับมา neckbreaker นะโดยลุง โดนเตะหน้าไปโดย The Rock dropkick ไม่ได้ปัดทิ้งไปทุบแล้วม้วนหลบ เอ้าไม่โดน จับลุกขึ้นมา ต่อยต่อยเข้าไปเอ้าติดเชือกนะ The Rock ฮะจับมาอัดหลังเข้าไป นี่นะ ฮะ ดาราฮอลลีวูดแล้วเอาจับขามา Dragon Screw ยังไงกระทืบขาซะเลยนี่อยู่เฉยๆไม่เป็นหรือไงลุกมานี่ เอาละ Spinebuster แล้วยังไงต่อเอาละ เมื่อกี้พลาดใช่ไหม ขออีกทีแก้ตัวหนึ่งเด้งเอาเด้งเดียว People's Elbow นะศอกมหาชนกด กรรมการนับสิวะเฮ้ย1 2ยัง <laughs> คนดูตะโกนร็อกกี้ร็อกกี้นี่นะทุบซะเลยฮะร็อกกี้อะร็อกกี้อะฮะนี่นะ จับมา โดนเตะสกัด ยังไงเอ้าทุบ มาจับเหวียงอัดกระมุม เข้า turnbuckle เอานั่งดีๆข้างบนเนี่ย นั่งดีๆนะเว้ย เอาแถมก่อนหนึ่งที จับมาทำอะไร superplex เอ้ย superplex อุ้ย กระทืบหลบได้ หลบเหรอฮะ โดนศอกสั้นไปหนึ่งลุกมา จับใส่ Rock Bottom เอาเสร็จเลย กดไหม The Rock เอากด กดแล้ว1 2ยังไม่3 <laughs> โอ้ทนจริงๆเว้ย ฮะสมกับที่อยู่มา8 ปีกว่ากระทืบซะเลยเนี่ยทนได้ไหม มา จับลากมานี้ เอาตรงไหนดี อ่ะตรงกลางเวทีนะ เอาละทำอะไร เอาละเว้ย อ่ะเหลืออีกข้างหนึ่ง แจกไปฮะแจกสนับศอก เอาแล้วนะหนึ่งเด้งเอาสองเด้งด้วยคราวนี้ อุ้ยไม่โดน <laughs> ฮะตบหน้าแม่มเลยเนี่ยหลบเหรอหลบเก่งจังเลยมานี่ บิดมาเตะเสร็จแล้วก็ DDT กระทืบเอาหลบได้วิ่งมาเอา ยังไงดีจับมาเหวียง ตกเวทีลงไปนะ The Rock โอ้ยตอนนี้ไม่เหลือแล้วสนับศอกไม่มีให้แจกแล้วเว้ย กรรมการนับไป อ้าวตามมาโดนบล็อกต่อย จับมาเหวียงขึ้นเวที The Rock ตามทิ้งศอกลงไปอีก เอาไงดีกระทืบหน้านี่เนี่ย นี่เนี่ยฮะทนนะทนอะไรขนาดนี้ ฮะทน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 เหรอทนเหรอฮะ ทนใช่ไหมเอาจับมาแล้วก็นี่เนี่ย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 เคกเข้าไป <laughs> ต่อยขมับรัวๆนะ แต่หันหลังมาทางนี้กูก็มองไม่เห็นดิวะเอาแถมอีกเอา เอาเข้าไป ลุงบอกอย่าทำผมเลยจับขาเอาโดนถีบนะเดอะร็อก ถีบเอาอะไรละมึงมานี่ตบ จับเอ้ยโคสไลน์ล้มลงไป เอาละ ขออีกทีว่าเมื่อกี้พลาด เด้งมาแล้วก็ ศอกมหาชน เอากด นับเร็ว1 2 3เรียบร้อย
The winner of this match, The Rock.
The Rock นะเอาชนะไปได้ในแมตช์นี้นะโอ้โห เละอีกแล้วนะฮะลุงแถวบ้านเราและนั่นก็คือการเดินทางของลุงแถวบ้านนะพบกันใหม่ในตอนหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดี